เข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงแล้วค่ะ ก่อนสิเข้าหน้าหนาวคักๆเนาะ ตุลาฮอดธันวา ธันวาจนฮอดมีนาพู้นน่ะ เข้าหน้าหนาว แต่สำหรับแม่ยายาก็หนาวคือเก่าค่ะ ประเทศไทยก็ช่วงฤดูฝนอยู่เนาะ ใกล้เบิดฤดูฝนแล้ว อืม ใช้ชีวิตแต่ละมื้อแต่ละวันให้มีความสุขเด้อพี่น้องเด้อ บางคนอาจจะอยู่ในช่วงที่โศกเศร้า บ่มีความสุข วิตกกังวล บางคนก็มีความสุขอยู่แล้วก็ก็ดีใจนำเนาะค่ะเนาะ ไผที่มีเรื่องให้คิดให้กลุ้มให้กังวลก็สู้เด้อค่ะ ท่องจำคำนี้ไว้เลย สู้สู้สู้ เข้มแข็งหนักแน่นอดทน สู้กับทุกๆสถานการณ์เนาะค่ะเนาะ ยายาก็สู้กับทุกๆสถานการณ์คือกันค่ะ เพื่อเฮ็ดให้ชีวิตมีความสุขเนาะค่ะเนาะ เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนค่ะ